สวัสดีครับพี่น้องปองฝ่ายสุขุสุขคนครับวันนี้มาพบพ้อกันในช่อง อัพ Channel ครับผม สำหรับพี่น้องที่เข้ามาแล้วก็รบกวนด้วยนะครับพี่น้องครับกดติดตามเป็นกำลังใจให้ อัพ Channel ครับ
ยังไงว่ามีพระทาง
สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวสิพามาเบิ่ง
พระอะไรมามาเขากล้องเขากล้อง
การ แพ็คบักแฟงครับพี่น้องครับก็คือ จากที่เก็บโดนๆเนาะบ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องรับชมเที่ยเนาะ
มาวันนี้
นี่พี่น้องถามผมมาว่า ถ่าย ถ่ายแต่ยามปลูกบ่บ่บ่มียามเก็บเที่ยเนาะมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งครับนี่เลย เวลาเก็บพี่น้อง อยู่นี่ก็สิประมาณตันตันหกตันเจ็ดครับนี่ นี่แหละครับเดี๋ยวมื้อแลงสิพาไปตลาดมื้อแลง นี่เลยที่เครื่องรถเฮาก็ยังยังอยู่ครับ เครื่องรถก็สิประมาณ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบถุงได้อยู่แล้วครับประมาณเจ็ดร้อยโล กล่องอยู่พุ่นเดี๋ยวอยู่ในถุงปุ๋ยนะครับฝากไปหันเดี๋ยวมี หลายเติบ นี่แหละพี่น้อง เบิ่งเลย
ยังไงครับแบบท่านคูณ
อันนี้ก็ นั่งแพ็คที่นี่กับลูกน้องเบิดครับนี่ ก็คือว่า
นั่ง
นี่เลย
แบบท่านคูณ
มีแต่เซียนแล้วนี่อันนี้เซียนเซียนกี้ครับนี่เซียนกี้ขนาดว่าเซียนกี้ อ่าเซียนออฟครับเซียนออฟนี่เนาะ
เป็นว่อนก็อยู่เป็นว่อน
เอาเซียนจริงเซียนจริง อันนี้เป็นหัวหน้างานครับนี่
ลูกเครื่อง
โลก นี่แหละครับพี่น้องครับบรรยากาศก็ สนุกสนานเฮฮาครับ ย่ามมันหยุดเขามา นี่เลย บรรยากาศชิวๆ นี่แหละครับเลยผ้ามาเบิ่ง เอาลองเบิ่งกันนะสามคนผู้ใดแพ็คเร็วกว่ากัน นี่เลยบ่าวออบก็บ่าว <laughs> กับบ่าวกิ่งเนาะ
เพียผู้มัดแล้วเนาะ
บ่บ่นั่นมีมีสองถุงเนี่ยบ่าว บ่าวออบ <laughs> กับเซียนกิ่งครับนี่
เออเบา เบากิ่ง เบากิ่งเนี่ยเกี่ยวข้าวอันแรก
เดินได้ยังก่อน
นี่นะครับเออแข่งกัน อันหนึงเป็น
เบาหนึ่งเบาหนึ่งเรากิน
อันหนึงเป็นเซียนเซียนเซียนถึงปั่นขึ้นมาครับเซียนกิ่งเนี่ยเขาจะปั่นขึ้นมาครับ แต่ว่าเซียนออฟเนี่ยมันแพ็คมันจะโดนแล้วล่ะมันแล้วกันแล้ว
เสียแดงเลย
ถ้าถ้าเฮาสิเสมอกันเนาะเฮาต้องเอาเซียนออฟกับเซียนกี่แข่งกันจะเปล่ากี่กี่มึง เดี๋ยวเดี๋ยวอีเปลี่ยนมุมกันเอานี่นะครับพี่น้องครับ ก็ เริ่มแพ็คละเซียนออฟกับเซียนกี่กับเซียนกิ่งสามเซียนเลยครับนี่ นี่มีบ่าวออฟบ่าวกี้ สุดแล้วเนาะ แต่ว่าเซียนกิ่งแพ็คก่อนมาแล้วก่อน
โอ้ย
นี่ นี่แหละครับพี่น้องบรรยากาศก็ อบอุ่นครับคนในครอบครัวนี่ ดูแล้วเนาะ
คุณเฮียพด
เฮียออกเปิดพัดลมยังฮ้อนอยู่ เห็นไหมครับ เอามัดพร้อมกันคือเก่านี่ล่ะ
แล้วแจ้งพุทธบอดเนี่ยพุทธขัง
มือไม่เปล่าไร เดินผ่านเลย
ที่หลัง
บรรยากาศโคตรดี นี่แหละครับ นี่จะ เงี้ยสัมผัสความรู้สึกกัน ยังไง ยังไงครับสำบายป่ะครับบาวกิ่ง
สบายสบาย
สบาย
สบายสบาย
สบายสบาย เออเอื่นคนเบาคนจีเขียดบู้นี่หน้าด้วย <laughs> ไม่เขียดดอกอ๋อนี่แหละครับ ไก่ นี่อันนี้ก็ผู้เฒ่า นี่แหละครับพี่น้องจะ เทลง น้ำล้างกับสั้นไล่ล้างพี่น้องสะอาดครับบ่ต้องหายหายห่วง บ่ต้องคิดว่าหยิสกปรก <laughs> ใส่สั้นไล่อย่างดี นะ
เราเขาสิมาเห็นโฆษณา
กัดกินกัดกินเรื่องที่ด่าไปพี่
เขาบริจาคค่าโฆษณา
เสียง
นี่แหละ
อะไร ก็บอกดิ น่า
โอ้ขึ้นแพ็กด่วนใช่ปะ เฮ้ยหัวจับใส่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บพ่อถุงหมดแล้วฝีมือวะ เลย
โฆษณาผมรีวิว ยา
นี่แหละครับที่ก่อตั้งมัน
สร้างขึ้นมากับมือแล้ว
เนี่ยลงไปดิ
ไม่นักแสดงว่า
เอา เอา หยุดง่อยง่อยง่อยกระแพงขาเนาะ
ใช้คลิปมากันกันเลย
เราจะถ่ายมาตอนเสื้อกันด้วย
นะพี่น้อง
เป็นไรเราได้มาซึ่ง
ครับ
เป็นนึงแบบ ไปเห็นมากเลยอยู่สายนี่
นี่
ถ่ายไปถ่ายมาลูกมาเชื่อกันเขาตั้งเขาคิดด้วยเขา
รุ่นนี้ เสียงเหมือน
นี่แหละครับ หลังจากที่ แพ็คแล้วเนาะที่ได้ประมาณนี้แหละ
ไก่
ตะสั่งตะสั่งก็ใส่ตะสั่งหกสิบโลนะครับ นี่ ถุงละสิบกิโล มาตรฐานแท้แน่นอนครับ ตั้งโซ่ไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เซียน
ตั้งไม่เอาตั้งมากันว่าจะชัดเนี่ยแน่นอนแปดโลคือ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เซียนกิ่งสร้างโซ่ก็ได้เอาเอาสร้างโซ่นะครับ
ตั้งจังใด
นี่นี่เอาแพ็คแล้วโซ่โซ่โซ่ เข้ามั่นใจว่าเข้าฝีมือทุกถุง นี่แหละครับพี่น้องครับสำหรับพี่น้องที่เอาหาตันก็ทักแชทเข้ามานะครับเด้อ
อ่ากันได้ก็ได้เฮ็ดเนาะพูดอ่ะ
เป็นยังไงโอ้ยแถมแถมแถมได้บ่ ถอดแน่จังหน่อยนะถอดได้นึงก็ได้
แยมไหนลูกมาเที่ยว
เอา มัดแล้วก็มัดเท่านั้นนะ นี่แหละครับพี่น้องครับสิบโลกว่าไปได้เฮา
บ้านบ้านใจเดียวที่โลได้
สปอร์ตอยู่แล้ว อัน ซื้อไปนี่รับรองว่าบ่มีขาดทุนไม่ได้กำไร
พูดแล้วมันได้ละ ลองมา
เอาดีๆเด้อเซียนยังมีแต่ผู้แถมเด้อ เกียไปนักรถบ่เป็นหยังดอก เอาละครับเต็มตามตามนี่ก็สิใส่ได้ประมาณห้าสิบถุง ห้าสิบถุงก็ ประมาณห้าร้อยโลนะครับประมาณ บ่หลายครับ นี่ บรรยากาศก็ขมักเขม้นครับพอสมควร เอาเลยครับ นี่ก็เขาจะกินเขาแล้วครับพี่น้องครับเขาจะได้เริ่มแพ็คกัน เฮ็ดคนหลายจริงๆประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงก็แล้ว แต่ว่า ส่วนมากเนี่ย คนบ่หลายจริงๆหรอกปกติ อันนี้
บ่แม่นคนแม่นหยัง
อันนี้มือมือมือบ่ปกติไปได้มื้อนี้คนหลวดทางที่จะหลายนิดนึง
คนไทยบ่ปกติ
คนคนไทยบ่ปกติไปได้มื้อนี้ ตัวช่วยเยอะครับตัวช่วยเยอะ
ยางห้างเด็ดโอ้โหมันห้างเดียวให้หรอก
บ่เตรียมบันไดเนาะ ยางว่าผู้เดียวแล้ว
ไอ้กระเป๋าขาวแม่เห็นเมื่อกี้
ได้ไปได้
ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็รบกวนพี่น้องกดติดตามเป็นกำลังใจให้ อัพ Channel ด้วยครับพี่น้องครับ แล้วคลิปนี้ก็สวัสดีครับ